ไม่เคยรู้ซุ่มรับตำแหน่งใหญ่ในญี่ปุ่น บ้านอู๋ ธนากรวัย 50 ปี เฉลยแอบปลูกต้นรักดารารุ่นน้องไม่บอกใคร เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถของวงการบันเทิงไทย อย่างอู๋ ธนากร โปษยานนท์ ที่ต้องบอกว่าเป็นทั้งคนเบื้องหน้าเบื้องหลังคุณภาพอย่างมาก และมีผลงานมาให้ชมกันเพียบ ธนากร โปษยานนท์ เกิด 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 ชื่อเล่นอู๋ เป็นนักแสดง นักพากย์หนัง ดีเจ นายแบบ พิธีกร และผู้บริหาร ใครที่เป็นแฟนละครบู๊แอคชั่นแห่งค่ายยูม่าในอดีต ต้องคุ้นเคยกับนักแสดงมากฝีมืออย่างอู๋ ธนากร โปษยานนท์ อย่างแน่นอน ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ตอนนี้คุณอู๋ได้อำลาวงการบันเทิงไปแล้ว ตอนนี้ได้กลายเป็นนักทูตการท่องเที่ยวจังหวัดอาคิตะในญี่ปุ่นประจำประเทศไทยแล้ว โดยคุณอู๋มีความสามารถมากมาย ทักษะด้านการแสดงก็ดีเยี่ยมแล้ว ทักษะอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทำอาหารก็เยี่ยมไม่แพ้กัน ทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น ต้องยกให้เขาเลย ถึงขั้นเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมาแล้ว ซึ่งคุณอู๋เป็นคนที่รักการเดินทาง ถึงขนาดที่ว่าได้ตำแหน่งนักทูตญี่ปุ่นคนแรกในไทยนั่นเอง ส่วนตัวของคุณอู๋แล้วเป็นคนที่ชื่นชอบ ไม่นานมานี้กดไลค์กันรัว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 เลย หลังพระเอกหนุ่มใหญ่ขวัญใจสาวๆ อู๋ ธนากร โพสต์ภาพคู่กับนางร้ายสาวคนดัง กระติ๊บชวันกร ในไอจี พร้อมแคปชั่นหวาน รักนะ ทำให้คนเข้าไปเชียร์กันยกใหญ่ให้เป็นแฟนกัน ล่าสุดกระติ๊บมาร่วมงานแถลงข่าวรายการ เลยถามถึงความสัมพันธ์กับพี่อู๋ ซึ่งกระติ๊บเผยว่าคือไปร่วมงานกับพี่อู๋ ไปทำซีรีส์โปรโมทการท่องเที่ยวที่จังหวัดอาคิตะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตอนแรกไม่รู้เลยว่าไปเล่นกับใคร ไปถึงสนามบินเป็นพี่อู๋ กรี๊ดเลย ชอบอยู่แล้ว ใครไม่ชอบพี่อู๋บ้างคะ พอภาพออกมาคนเลยสงสัยไปคบกันยังไง ตอนไหน กระติ๊บตอบว่าช่วงนั้นเขินทุกวันเลยอะ ติ๊บเองก็ตกใจ เพราะว่าพี่อู๋เป็นคนชอบถ่ายรูป แล้วเหมือนพี่อู๋ถ่ายรูปติ๊บกับต้นซากุระเอาไปลงไอจี แล้วเขียนชื่อซีรีส์รักนะ อาคิตะ แต่ว่าพี่อู๋ไม่เขียนว่าอาคิตะ เขียนว่ารักนะ แล้วก็เป็นรูปติ๊บอะ เราเองก็แบบจะดีเหรอ พี่อู๋ ปรากฏว่ายอดไลค์ถล่มทลายเลย ได้คุยกับพี่อู๋เรื่องนี้ไหม กระติ๊บตอบว่าก็ได้คุย แต่พี่อู๋ไม่ได้คิดอะไรไง คนสงสัยว่าเลิกแฟนตอนไหน กระติ๊บได้ตอบว่าไม่ได้เลิก แล้วมีคนถามเยอะไหม กระติ๊บตอบว่าขนาดแม่กับพ่อหนูยังถามเลยว่าอะไรยังไง แล้วปั่นล่ะ คือปั่นก็ไปด้วย แฟนติ๊บไปด้วย ถามว่าปั่นว่ายังไงบ้างกับข่าว กระติ๊บตอบว่าเขาบอกเธอเธอลบรูปเราก็ได้นะ เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราไปด้วย กลายเป็นชอบไปอีก เอาเป็นว่าฝ่ายหญิงออกมาตอบแล้วค่ะ เป็นอันจบข้อสงสัยใดๆทั้งปวง น้ารามยังโสด สาวๆสบายใจหายห่วงจ้า